Här är jättetjock ben här. พี่น้อง ขายาวยาวมองนี่เบิ้ง พี่นะ ปาดติโถ คุมเดี่ยว ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยพี่น้อง คนนะ ปาด อืมเห็ดมันปูกระดอกงามงาม พี่นะ พี่นะพี่น้องเอ้ยเห็ดมันปู โอ้ยดอกบางงามนึงเนาะ อืมเจ้ามองนี่เละแล้วพี่น้อง อืมแต่เสียดายมันมันเถ่าไหม เรื่องพี่น้อง เล้งดอกนี่ก้อนละเบื้องคนนะ ฮ่าที่โถ งามคัก พี่น้อง เราไปหาอักเก็บผู้เดียว <laughs> เราบ่ยอมมานำเนาะ ยังวะ <laughs> ว่าพี่น้องงามไรจ้ะ อืม มองดอกอ่อนก็งามงาม ดอกนี่แม่ พี่น้องเห็ดมันปู พี่นะ เห็ดมันปู ดอกงามๆพี่น้อง หลายดอกอยู่เด้ละเดือนนี้ พี่นะ ทั้งมันปูทั้งเห็ด ถัดจ้ะ เห็ดมันปูอ่อนๆ เห็ดมันปูพี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะ พี่น้องเลย ยอเฮ จะสิยางมาน้ำหยังบุ พี่น้องตะสะอ่อนคัก
หลับตาก็สิฝันเห็นแต่เห็ดแต่ว่า
ฮะ
มันคือดอกไม้นะมักมักเห็ดอยู่ตรงนี้
แม่น ตัดเอาตัดเอาลืมลืมมาจากของถ่ายคลิปอีกแล้ว ทำไมเราเป็นคนลืมตัวง่ายขนาดนี้ <laughs> เราเห็นเห็ดเปล่าดึงเอาดึงเอา
มันมันเพลินไงมันม่วนน่ะ คุณเนื้อป้าป้าเอาทั้งนั้นเด้อที่ถือว่าไปทั้งใจ เก็บมา
ดึงมาดึงมา
เก็บเอาไปเถอะ
ปาดมึง
เดี๋ยวมันมีเสียดาย
สีงาม พี่นะ งามดอกอ่อนๆงามๆ อืม บอกกันช่วงเขาเห็ดเจ็บเห็ดมันปูน่ะ ขันเขามาเขาสิได้งามๆเลยเดี๋ยวนี้ อืมมันหลายคัก ดอกเขาวัดพี่น้อง
มันเป็นแต่อยากหัวแท้
วันแต่ใบใหม่เนาะ ห่วยขันบ่เราเห็นขาสีชมพูแน่จักหน่อยดิบ่รู้ซ้ำได้ว่าแม่น วันใบใบไม่ใบล้นคักๆนี่แล้ว เห็นนะ งามค่ะ
อันอันการใหญ่ๆว่ามันแข็งๆอันตัด
อืม
เอาไปแล้ว
เฒ่าเสียดายเนาะ
แม่มันก็หลายพอเอาไปตาก ได้กินได้อยู่ติ
ได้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 
มันก็คือใบไม้อีหลีเด้
มันก็คือใบใหม่คักเนาะ มีดอกอ่อนอยู่นี่
ได้ฮู้จุดแล้วติบัดนี้
อืม
ฮู้อีกแล้วนี่เบิ่งจุดซะติ ฟ้า
พุ่นนะ <laughs> มื้อนี้เบิดมื้อก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะ สองตะกร้า นี่